มาชายทะเลบางขุนเทียน ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยอะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นรักทะเล รักทะเลซีฟู๊ด มันเงียบจังวะ หรือว่าเรามาเร็วไป มันต้องมาตอนเย็นไหม โอ้ บรรยากาศชายทะเลสวยงามครับ บรรยากาศ
Turn left.
บรรยากาศดีจังเลย รักทะเลซีฟู๊ด มากินข้าวกันครับ ร้านอาหารรักทะเล
Turn left, then you will arrive at your destination.
จอดรถตรงไหนเนี่ย ทำไมมันเงียบๆ มีที่จอดรถไหมด้านหน้า โอ้
You have arrived.
<laughs> We have to park there. ถอย ถอยครับ ไม่มีที่จอด <laughs> เขาให้จอดแต่เราขับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปจอดรถก่อนนะครับ